สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเว็บคลิกอีก เว็บหนึ่งนะครับ ชื่อเว็บ clixsense นะครับ เว็บในการ ทำเงินออนไลน์เนี่ยมันก็มีหลายเว็บด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ผมเคยทำมากี่เว็บนะครับ นี่ฮะ ทำมา 20 เว็บนะครับ แต่เว็บที่ดีที่สุดก็คือแกนบัคนะครับมา แล้วก็ clixsense Traffic Monsoon NeoBux ก็พอใช้ได้ PageWord นะครับ ส่วนเว็บอื่นก็ มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คืออย่างมันจะมีเว็บ จัดอันดับนะครับ เว็บคลิกนะครับ ชื่อเว็บ eMoney Space นะครับ พอเข้ามาก็กด ออนไลน์นะครับ Earning Site นะครับ มันจะมีเว็บจัดอันดับนะครับ อาจจะเห็นว่า clixsense เนี่ยติดอันดับ 8 นะครับ แต่อย่าเพิ่งอันนี้นะครับ ก็คือเอาไปเช็คใน Alexa ด้วยนะครับ ก็เข้ามาที่ Alexa ใช่ไหม นะครับ ก็ตรงนี้จะบอกว่าอันดับโลกครับ อันดับโลกอยู่ที่อันดับที่ 790 นะครับ ก็อันดับค่อนข้างดี ถ้าอันดับ มากกว่า 10,000 เนี่ยไม่ควรจะทำนะครับ อย่างเว็บตัวเนี้ยอยู่ที่เกือบ 20,000 นะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยอยู่ที่ของแกนบัคผมก็ทำเหมือนกัน อยู่ที่ 4,000 กว่านะครับ ตัวนี้เล็บค่อนข้างดีมากนะครับ คือไอเว็บ eMoney Space เนี่ยมันจะ รับจ้างโปรโมทนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ก็ต้องเอามาเช็คดูกับ Alexa อีกทีนะครับ ทีเนี้ย พอเรา พิมพ์ URL ครับ clixsense.com เข้ามาก็จะ มาสมัครสมาชิกครับ sign up นะครับก็กรอก ชื่อนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับนามสกุลนะครับ อีเมลครับแล้วก็ confirm อีเมล username ที่เราจะใช้ เข้าล็อกอินนะครับ password นะครับก็กรอก password แล้วก็ confirm นะครับ แล้วก็กด create account นะครับ พวกเนี้ย ต้องให้มันตรงกับบัตรประชาชนนะชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษพวกเนี้ยต้องจดไว้ด้วยครับ username password พวกเนี้ยครับ เสร็จแล้วก็ติ๊ก I have มาได้อ่าน แล้วก็กด create account นะครับ อันนี้ผมสมัครแล้วก็มาดูของผมนะครับ ผมจะกด ตัวเนี้ย จะ มีโฆษณาครับคือผมเนี่ย คือถ้าเป็นสมาชิกธรรมดาเนี่ยก็จะมีโฆษณาให้ปกติครับ เพียงแต่ว่าตรงตัว regular ad เนี่ยจะมีให้แค่ ป้ายเดียวก็คือป้าย ละ 0.01 นะครับดอลลาร์ แต่ถ้าเราอัปเกรดเนี่ยมันจะได้เพิ่มมาอีก 4 ป้ายนะครับ อัปเกรดก็ 17 ดอลลาร์ต่อปีนะครับ แต่ ทำแบบฟรีก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเว็บนี้ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดครับเพราะว่า มันไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ แต่ผมเนี่ยอัปเกรดไปแล้วครับเวลาคลิกโฆษณานะครับมาถึงก็คลิกเข้าไป แล้วก็คลิก on the cat ก็คือคลิกที่รูปแมว นะแล้วก็รอ ครับก็ปิดครับ เสร็จแล้วครับก็ทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนเงินนะครับถอนเงินออกให้ดูครับ มันจะมีหลายอย่างอยู่พวก task นะครับก็คืองาน คือจะทำหรือไม่ทำก็ได้ครับตัวนี้มันค่อนข้างเสียเวลาเพราะว่า อย่างบางทีมีเรื่องมาให้เราอ่านนะมันยาวมากนะแล้วก็ ให้เราแค่ 0.1 เนี่ยซึ่งมันไม่คุ้มครับพวก คลิกกริดอันนี้ก็คือ พวกลุ้นโชคนะครับมันก็มีเหมือนเว็บอื่นๆนะครับ แต่ถ้าใครใช้ ผมแนะนำให้ใช้เป็น Google Chrome ครับGoogle Chrome ต้องมากดติดตั้ง ตรงนี้ด้วยนะครับ คือพอเรา ก็คลิกตรงนี้นะครับ พอเราติดตั้งตัว คลิก Add on เนี่ยแล้วมันจะขึ้นเตือนเราตลอดเวลาโฆษณาเข้าครับ นะครับ มันจะได้ไม่พลาดนะเวลามี survey นะครับอันเนี้ย เวลามี ตัวแบบสอบถามเนี่ยมันจะค่อนข้างจำกัดเวลานะครับ ก็มันจะแจ้งเตือนเราตลอดเวลามีโฆษณาเข้า เวลามีแบบสอบถามเข้า เวลามีงานเข้านะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ติดเนี่ยเราก็จะไม่รู้เราก็ต้องเข้ามาคลิกตัวเนี้ยถ้าเราเปิดตัวเบราว์เซอร์ไว้ตลอดมันก็จะขึ้นเตือนเราตลอดนะ สำหรับ ตัว survey นะครับ ตัว แบบสอบถามเนี่ยก็ ครั้งละ แบบสอบถามหนึ่งถ้าทำผ่านนะครับ ก็จะได้ 0.85 ดอลลาร์ครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลย นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแบบสอบถามเข้ามา ก็จะเป็นตัวนี้ 0.85 ครับ จะค่อนข้างเยอะมาก แต่ต้องใช้จิตวิทยาในการตอบนิดนึงนะครับ <laughs> แบบสอบถาม คือถ้าเขาถามว่า เรามีบัตรเครดิตไหมอะไรเงี้ย เราก็ต้องตอบว่าเรามีนะถึงไม่มีเราก็ต้องบอกว่ามี เรามีโครงการที่จะซื้อรถไหม เราก็ต้องบอกว่ามี ตอนนี้เราบอกว่าเรายังไม่มีแต่เราจะมีโครงการอีกประมาณ6 ถึง 12 เดือนข้างหน้าเนี้ยครับ มันเป็น คำถามจิตวิทยานะครับ ถ้าเราตอบ ว่าไม่มีบัตรเครดิตนะ มันก็จบเลยแบบสอบถามก็ตกไปเลยนะครับ ทีนี้ผมจะมาถอนเงินนะครับวันนี้ ก็คือถ้าเราทำได้ครบ 6 ดอลลาร์ก็สามารถถอนได้เลยนะครับ ตัวนี้ระยะเวลาในการถอนเงินเนี่ยก็จะอยู่ที่1 ถึง 3 วันครับ ผม จากครั้งที่แล้วที่ผมถอนไป 6 ดอลลาร์ก็ใช้เวลาประมาณ 1 วันนะครับ ก็มันก็จะเข้า PayPal นะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นชื่อนามสกุลจริงแล้วก็ username นะครับ เป็นสมาชิกตั้งแต่นะระดับสมาชิกนะครับ ผมเป็นพรีเมียมก็คืออัปเกรดแล้วนะครับ นี่ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ลิงก์เวลาที่เราจะแนะนำคนอื่นต่อนะครับ ก็มาก๊อปตรงนี้แล้วก็ไปโพสต์ได้นะครับ เดี๋ยวจะถอนเงินครับวันนี้ ก็ บัญชี PayPal นะครับของผม ก็กด submit เลยครับ กดโอเคครับ ครับ ก็สถานะ pending payout ก็คืออยู่ระหว่างการดำเนินการก็ ประมาณ 1 ไม่เกิน 2 วันนะเงินก็จะเข้าบัญชี PayPal นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเว็บตัวนี้ผมก็มีลิงก์ให้สมัครนะครับใต้วิดีโอตัวนี้แล้วก็ มีเพจมีบล็อกมี Facebook ถ้าใครมีปัญหา หรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามผมได้ครับ ก็วันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ